อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
ครับเจ้าของบ้านนะฮะ ยืนรอหน้าบ้านเลยครับเปิดสวนรอเลยครับเดี๋ยว กำลังว่าเอ๊ะใครมานะฮะตอนนี้ อันนี้มีการโบกมือด้วยนะครับ เข้าบ้านเลยครับเข้าเลย ชี้นะครับ เปิดกระจกสวัสดีครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จอดในร่มหน่อยไปตรงโน้น
ได้ครับ
ไปตรงโน้นแล้วก็ออกตรงนี้
ได้ครับ
เดินไปตรงโน้นแล้วออกตรงนี้
ได้ครับท่าน
แต่ว่าตอนขากลับท่านจะต้องถอยหลังกลับหน่อยนะ
ครับ <laughs> มาสวนฮะน่าอยู่มากครับเดี๋ยว เราจะไปตามดูผู้ปลูกกันนะฮะวันนี้ โอ้ก็ต้นกระถินนรงค์ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวรายการตามดูผู้ปลูกเราจะไปพบกับผู้ปลูกตัวจริงฮะ อาจารย์สมใบ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการตามดูผู้ปลูก วันนี้เรามาอยู่ที่ สวนลุงใบที่นครนายกนะครับ เดี๋ยวไปดูสวนกันเลยครับ
สวัสดีครับผมมาที่บ้านสวนนะฮะของ ท่านอะไรครับเนี่ยท่านสมใบมูลจันที มีของมาฝากครับท่าน
เออ
นี่ครับต้นนี้ก็คืออะโวคาโด
โอเค โอ้ยขอบใจมากเลย
แล้วก็เอากระท่อมมาสองหลัง <laughs> นี่ยาสมุนไพรอย่างดีเลย
ไหนอ่ะ ไหนเป็นต้นยังไง
นี่ครับกระท่อม
อ๋อเหรอ อ๋อเนี่ยนี่ต้นอะไรอะโวคาโดเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ย
นะฮะรายการตามดูผู้ปลูกตอนนี้เรา
แม่มันจะได้พอดีอะโวคาโด
มาพบกับท่านสมใบ อ่ะ
ไป
อยู่ที่ไหนครับที่นี่
ที่บ้านนา
บ้านนา
บ้านนานครนายก
นครนายก
เออ
โอ้มา
นี่
ง่ายเลยนะฮะ
ไม่ใช่นี่ยังไม่ทำอะไร
ปักหมุดแล้วมาง่ายเลยโอ้โหบ้านน่าอยู่มากครับ
เอาปักมาให้วัดได้ก็โอเคแล้วนี่กระต๊อบน้อยกระต๊อบน้อย
สวัสดีครับป้าเบน
กระต๊อบน้อยกระต๊อบน้อย เนี่ยอะโวคาโด
โอ้โห
กำลังจะลง
บ้าน
ไอ้นี่
หลังน่าอยู่มากโอ้ยกำลัง
เขาเรียกอะไรนะกระท่อมเหรอ
กระท่อมกระท่อม
ใบเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่บ้านสวน
ยังไม่ได้สร้างบ้านใหญ่เลย
โอ้ยบ้านนี้แหละสวยแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านอาจารย์อาจารย์จะปลูกที่สวนนี้หรือว่าที่
ปลูกที่สวนนี้สิเพราะว่าสวนมะยงชิดมันแน่นแล้ว เนี่ยสวนนี้โล่งๆไปดูไหมล่ะ
ไปครับ
เดินไปดูก่อน
ตอนนี้มา
ไปดูบ่อก็แห้ง
ตามดูผู้ปลูกครับตอนนี้โอ้โหพื้นที่ปลูกของท่านใหญ่โต
อันนี้ว่าจะสร้างบ้าน
กว้างใหญ่มากอ๋อ สร้างบ้านฮะ
Go and follow your heart. Doesn't matter how
อ๋อมีขุดบ่อด้วยนะฮะ
สร้างกระต๊อบน้อยไว้ก่อน
กระต๊อบน้อยนี่ไม่ใช่น้อยนะครับใหญ่มากฮะ
เอาลงตัวนี้มาดูตรงนี้
จริงๆตอนแรกจะจัดรายการตามดูผู้เกษียณแต่ตอนนี้ท่านยังไม่เกษียณนะฮะก็เลย
แน่นแล้ว
รายการตามดูผู้ปลูก
บอกว่า พายุจะมาเริ่ม
อ๋อโอ้บ่อ
เนี่ยพื้นที่เหลือเยอะเห็นไหม
เหลือเยอะเลย นี่กี่ไร่ครับเนี่ย
2 ไร่
โอ้ย ใหญ่เกือบ เท่าฟาร์มนาบุญนะฟาร์มนาบุญแค่3 ไร่เอง
นี่2 ไร่
สวยงามมาก
ที่อีกโน่นสวนมะยงชิดนะ
ครับ
ที่เวลาไปจะเป็นป่าทึบเลย
โอ้โหแล้วมะยงชิดเหลือไหมฮะ
หมดแล้ว
<laughs> คงไม่ต้องไปแล้วฮะ
ไอ้เนี่ยเจอพายุ
อ๋อ
SB Farm พัง แล้ว
SV Farm <laughs> ขอดูซิขอดูซิโอ้โห
นี่หล่นหมดแล้ว
อ่า
บ้านสวน SB มันจะเหลือแต่สภาพนี้แล้ว
อ๋อพายุ
พายุเจอพายุมา
ทำให้ป้าย SB Farm พังลงเลยนะฮะอ๋อ
หายไปแล้ว
อ่าครับผม อ้าวมะม่วงนะฮะนี่มะม่วง
นี่ต้นที่แคนาที่ท่านให้มา
อ้าวไหนแค่นาที่ท่านให้มาอ้าวจริงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห กี่ปีแล้วครับเนี่ยปลูกไว้
ปีมั้ง
นี่ตัวจริงเสียงจริงฮะตามดูผู้ปลูกตัวจริงครับมาดู ต้นแคนาครับที่ให้กำไรเดี๋ยวไป
แคนา ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายไว้ต้นนี้เดียว
โอ้
เนี่ยเท่านี้ก้อยเนี่ย
นั่น เหรอ
นี่
โอ้โหเป็นไงล่ะครับกี่ปีแล้วนี่อาจารย์
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่า โอ้โห
นี่มันไม่แน่นมันดูดินดันดิน
ต้นเบลอเบล่าครับ ดินดีเลยนะครับแล้วก็2 ปีกว่าดูดิ โอ้โห
ดูฝรั่งทานได้เลย
นี่ ถ้า20 ปีจะเป็นยังไง
นี่ผมว่าจะนี่ผมลงกล้วยไว้
ไหนป้าเบนลงอะไรไว้บ้างป้าเบน
ยังไม่ลง
มีมะม่วงด้วย
มะม่วงอะไรจ๊ะเนี่ย
มะม่วงเขียวเสวย
เขียวเสวยว้าว
นี่ว่า
หลายพันธุ์แล้วก็มีฝรั่ง
จะลงมังคุดกับทุเรียนตัวนี้
ฝรั่งฝรั่ง
นี่เอาให้ท่านแซมไปด้วยฝรั่ง
นะมีลูกแล้วด้วยโอ้ยเป็นคนแรกที่ได้ทาน โอ้โห สุดยอดครับ
ฝรั่งเต็มเลย ทานจะไม่ไหว
เอาลูกที่มันไม่เน่าหน่อยสิเอาลูกที่ไม่ให้
อ๋อ โอ้โหโอ้โห
เอาลูก
วันนี้ถ้าห่อนะป้าเบน
ฮะ
นี่ต้องเรียกป้าเบนเลยนักปลูกตัวยง
มันห่อไม่ขี้เกียจดูแล
โอ้
เอาลูกที่
ยไม่ธรรมดาฮะ
มันไม่ได้ดูแลมัน
แซมอันนี้อร่อย
โอ
แล้วมาปอก้
น่า นั่นนั่น นี่ครับนี่ขนาดว่าปลูกกี่ปีเนี่ย
ได้มะม่วงอะไรมะม่วงแก้ว
มะม่วง
มะม่วงอะไร
แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นท่านก็ถืออะโวคาโดไปด้วยนะฮะตอนนี้
ไม่อะโวคาโดนี่มันต้องการเย็นๆไหม
<laughs> ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า
เมื่อวานไปสวนในนั้นบอกว่าอะโวคาโดโอ้วันนี้ไม่น่าเชื่อว่ามาเมื่อวานยังถามอยู่เลย
<laughs> เออ
ไปเจอสวนหนึ่งก็ปลูกอะโวคาโด
อ๋อ
มีขนุนด้วยนะ
ขนุนสามต้น
ขนุนขนุนโอ้โหขนุน นี่อันนี้
อันนี้ขนุน
ขนุน
ค่ะ
ไม่ใช่กิ่งตอนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้อีกไร่หนึ่งผมว่าจะทำตอนแรกว่าจะลงมังคุด
อ่า
แล้วบางทีอาจจะลงไอ้เรือนเพาะชำทำเรือนเพาะชำปลูก
อ่า อ๋อ
กับพันต้นไม้ขายเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ใช่
ก็เลยจะขุดบ่อไว้ยังไม่ตัดสินใจ
อ๋อจะทำเป็นสวนพันไม้
เออเออเออ
SB พันไม้อ่า
อ่า
อ่า SB นี่ย่อมาจาก อาจารย์สมใบกับ ป้าเบนใช่ไหม
ผมคนเดียว
เอออ๋อคนเดียวโอ้ เออ
นี่พี่สายมะม่วงแก้วขมิ้น
ไหนฮะ
นี่มะม่วงแก้วขมิ้นเหลือ้งเต็มเลย
โอ ยออกลูกแล้ว โอ้ย
อันนี้ผม
เพียบเลยครับ
อันนี้ตัดไปเยอะแล้ว
แล้ วปล่อยให้หล่นด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับ
เน่าเน่าเพราะว่าไม่ได้ลงมา
โอ้โหนี่ครับกองกับพื้นเลยครับลูกนี้ โอ้โห
ที่ผมโพสต์ไปนั่นแหละ
ดกจน กองพื้นเลย
ตอนที่ผมโพสต์ไปจะแน่นกว่านี้
อ๋อ
แจกเขาบ้านละ10 กว่าลูกก็แล้ว
นี่ครับ วาสนาจะได้กินแก้วขมิ้นแล้วก็
แม่เบนเอา
นี่ฝรั่งสวยงาม
เหลืองมาหยิบได้เลย
ฝาก
อืม
หยิบไปเลย
ผม เอาเอานิดนิดหน่อยหน่อยๆครับพอเพราะว่า
ท่านจะเอาลูกไหน เอาขั้วมันด้วยนะ
ที่บ้านได้ของฝากมาเพียบเลยครับไปแบบนี้แหละ
เอายาวๆนะเอายาว
ไปแอบดูสวนเขาแล้วก็ได้มาครับไม่ต้องซื้อหาครับ
เสียดายไม่ถ้ามีเวลาจากแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเกือบทั้งวันสวนมะยงชิด อันนั้นจะเป็นป่าเลย
เดี๋ยวไปฮะ รอบหน้าไปครับ
อันนั้นเป็นป่าเลย
โอ้โหตรงนี้เดี๋ยวนะฮะจะบอกว่า
อันนี้ที่ใหม่เดี๋ยวผมจะมาลงอะไรยังวางอยู่ว่าจะลงอะไรก็เลยลงต้นกล้วยไว้4 แถวก่อน ปรับพื้นก่อนแล้วก็ทำนั่นน่ะ
อืม
อันนี้น้อยอ่ะ
อืม
ทำอันนี้น้อยอ่ะ
นี่ครับ
กระท่อมน้อยริมสระน้ำ
อ๋อนี่ครับมีสับปะรดด้วยครับป้าเบนบอก
นี่ไงสับปะรดนะ
นี่
นี่ผมปลูกรอบสระรอบรั้วแล้วสับปะรดมาถึงตอนนี้
สับปะรด อ่าโอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับที่
ต้นเล็กๆนะ แต่ว่า ประมาณทัก
2 ไร่นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะฮะ
แล้วก็สวนมะยงชิดอีก2 ไร่พอดีมันไม่ได้ติดกัน
อืมแอบดูแบบเพื่อนบ้าน
เนี่ยมาอีกครั้งหน้าไม่รู้เป็นอะไรนะหนึ่งถ้าเป็นไม่เรียนเพาะชำก็จะลง ไอ้ทุเรียน
อืม
คิดไว้2 แบบ
สองแบบนะฮะ
ทุเรียนกับมังคุด แต่ไม่รู้จะลงอะไร
โอ้โห
ไม่งั้นที่ว่างเนี่ยถ้าบอกว่าเรือนเพาะชำก็ดีวันนั้นไปดูเรือนเพาะชำกล้วยอ่ะเขาบอกว่าเขาอยู่ได้เพราะเรือนเพาะชำกล้วยนี่แหละขายต้นละไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าขายได้ดี
อ๋อ ก็นั่นไงลุงคนนั้นอ่ะชื่ออะไรที่แก โอนไวอ่ะ <laughs> ลุงคนนั้นเพราะชำกล้วยอ่ะโอ้โหลุงอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อนั่นเหรอ อ๋อ ไม่ได้ลงทุนเยอะนะแค่ทำสแลนคุมไว้แป๊บเดียวแล้วก็มีน้ำอย่างนิดเดียว
ใช่ใช่
กล้วยไม่ต้องการน้ำเยอะด้วย
ใช่
ไม่ขาดน้ำ
อาจารย์มาทุกอาทิตย์ไม่ต้องกังวลเลยเรื่อง
มาเรื่อยเสียดายป้ายมันเล็กไปหน่อย
อ่า อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
เนี่ยเอาไม้มาทำเป็น
เดี๋ยวจัดให้
เอาไม้ทำเป็น
เดี๋ยวจัดให้นะฮะ
ว่าจะทำเป็นบ่อเป็นที่นั่งนี่ตอนเช้าที่นี่ที่ผมถ่ายแก้วกาแฟตอนเช้า
อ๋อ
มา มา
ผมก็แอบสังเกตอยู่ว่าใช่สวนนี้หรือเปล่าก็เลย เอ๊ะไหนๆก็ไหนๆละบุกเลยเออ
แต่ถ้าเป็นสวนมะยงชิดจะยังเป็นอีกแบบนึง
อาจะเย็นดู
จะป่าทึบ
ร่มรื่นอืม
ป่าทึบซึ่งเป็นจะมองเห็นเขาจปรโรงเรียนนายร้อยจปร
อ่า ครับ ครับอืม
อันนี้จะห่างโรงเรียนเตรียมหน่อย
แต่มองยังไม่เห็นเขาเนาะต้นไม้บังเยอะ
ยังต้นไม้ยังต้นไม้บัง
ไม่ต้องไปส่วนโดน
อ่า
จริงๆถ้าไม่มีต้นไม้ก็เห็นอ่ะ
อันนี้ต้นอะไรครับอันนี้ต้นอะไรข้างๆนี้
อะไรไม่เอ่ย
มะเหมี่ยว
อ๋อชมพู่มะเหมี่ยวครับโอ้โห
อันนั้นต้นแค
นี่ยังไม่ได้ลงนะเนี่ยจะลงอีกเยอะอยู่
อ๋อแคแดงแคแดง
ลงใหม่ ยังไม่ได้ลง
นั่นต้นอะไรนะ ไอ
มะเฟือง
เฟือง
ออกลูกให้หลายกิ่งแล้วแต่ว่าพอดีพอขุดบ่อแล้วก็ย้ายมา
อืม โอ้น่าอยู่ครับนี่ครับยินดีต้อนรับด้วยครับ
อีก 2-3 ปีท่านมาท่านจะลึบทึบเลยแหละ
นะ
ทึบเหมือนเนี่ยบ่อเนี่ยดูอยู่ว่าจะให้เขาขุดใหม่ไหม
แหม่
เนี่ยตอกไอ้บัวที่ผมถ่ายไปอ่ะแต่ว่าแต่ก่อนมันจะ
อืม
ผมว่าจะให้เขาขุดใหม่หรือเปล่าไม่รู้อาจจะยาวไปอีกนิดนึงถึงตรงโน้น
ขุดขุดอีกนิดหนึ่ง
ขุดอีกนิดนึง
ขุดอีกนิดหนึ่ง
ขุดความกว้างความยาวความลึกด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่าจะเอาอีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่งก็อาจจะยาวไปนู่นฮะเกือบถึงแค่นา โอ้ไม่น่าเชื่อครับ
ถ้าทีนี้น้ำไม่ขาดแหละทีนี้ตรงนี้ก็ว่าจะทำสวนอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าถ้าลงมันคุดกับทุเรียนเยอะๆก็ว่าจะเปิดประตูนี้เอาไว้สำหรับ ใส่ปุ๋ยบ้างรถปิกอัพอะไรมาใส่ปุ๋ยตรงนี้
อืมอืม
แต่คิดไว้นะไม่รู้จะทำได้ไม่ได้แต่ว่าทำได้คือปลูกกล้วยง่ายสุด <laughs> เอ้ยแต่กล้วยนี่เอาไปขายได้ตลอดนะ
อ่าใช่ ใช่ครับอืม
ออกทุกอาทิตย์ นี่ผมเพิ่งตัดกล้วยไผ่กับไอ้กล้วยหอมไปท่านมาไม่ทัน
ใช่ อืมฮะ
ตัดไปทั้งเครือไปวางปั๊บเขาเหมาเลยทั้งเครือเลย
แล้วฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ไม่ได้นี่เลย
ได้ค่าน้ำมันเนาะ
ใช่นี่ละ
อ่า
นี่ที่กินกาแฟตอนเช้า
อ๋อนี่นั่งทอดอารมณ์อยู่ตรงนี้ครับ
โน่นน่ะลานชมจันทร์ตอนกลางคืนเห็นไหมผมก็ดูว่าต้นไม้ขึ้นเริ่มบังแล้ว
<laughs>
จันทร์ไม่ก็เห็นแล้ว
เออ
นี่บ้านหลังน้อยเนี่ยไอ้
ฮะ
ปูนเปลือย ไอ้
อ๋อสไตล์ล็อบ
ให้ช่างให้สไตล์ล็อกให้ช่างเขาไม่ใช่สำเร็จรูปนะให้ไอ้ดำๆนี้เขามาช่างมามือ ปะ อะไรมันก็เลยไม่เหมือนไม่เท่ากัน
<laughs> อ๋ออ๋อไม่เป็นไรฮะ
นี่ต่อเติมมาที่มากลางคืนสวยที่ไอ้แดงๆที่ผมชอบส่งไลน์ไป
อ๋ออ่า อ่ามีสไตล์ฮะ
เนี่ยใช้ดินแดงไอ้อิฐแดง
อิดมอนอิดมอน
อิฐมอจะได้เห็น
อิดแดง
อันนี้ดำๆเนี่ย ปกติมันจะมีสำเร็จรูปใช่ไหมแต่อันนี้ช่างชาวบ้าน
อ๋อ
ช่างชาวบ้านแล้วก็ทำสังเกตดูมันจะไม่เหมือนกัน
เออ เออ เออสไตล์ดีฮะสไตล์สไตล์เขามีสไตล์
สไตล์ดีสไตล์ล็อกศิลปะ
โอ้ใช้ได้ครับ
นาลานชมจันทร์ไอ้กินนี่กินกาแฟตรงนั้นอ่ะ
อ่า
ก็ จินตนาการไปเรื่อยแหละไม่รู้ทำได้ไหม
ได้ได้แหม
ถ้ามีไร่หนึ่งก็จะทำปลูก
แค่มีแรงบันดาลใจ ใช่ไหมฮะ
ปลูกสวนปลูกแต่ว่าลงกล้วยไว้ก่อนนะ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับนี่
อันนี้ว่าจะลงบ้านก็เลยโทรดูว่า
อันนี้นะครับมานั่งทอดอารมณ์ตรงนี้นะครับ
คนอยู่ ตอนเนี่ยเป็นที่ เช้าผมแต่ถ้าบางวันถ้าไม่อยู่นะถึงไม่ต้องให้โทรมาก่อนโน่นน่ะสักพักก็จะไปแล้ว
อ๋อ
สวนมะยงชิดอันนั้นจะเป็นป่าที่ต้นไม้ใหญ่ๆที่ผมถ่าย
สวนมะยงชิด อันนั้นจะเย็น
แล้วมันมีแต่ต้นแบบนี้เลยต้นโบราณต้นไม้ใหญ่
โอ้โห โอ้สบายเลยฮะต้นแบบนั้นนะ
อันนั้นจะทึบลงอะไรแทบไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่ะตัดต้นนั้นมาสร้างบ้านได้เลย
ใช่ไอ้จริงๆนะจะจ้างเขาไปตัด
นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นประหยัดได้เยอะ
ต้นแต่ว่าต้นมะม่วงเนาะส่วนมากจะเป็นต้นมะม่วง ต้นมะม่วงสร้างไม่ได้ตัดทิ้ง
อืม อ๋อต้นมะม่วง
มันใหญ่เกิน ทีนี้ที่ซื้อตรงนี้เพราะว่าถนนน่ะมันเขากว้าง9 เมตร
อืม
ถนนกว้างมาก
กว้างมาก
แล้วก็เป็นทางตันมีอยู่5 หลังแค่นี้
อ๋อครับ
มีอยู่5 หลัง
ให้ท่านฝากข้อคิดสำหรับ
ทางลัด
ผู้ปลูกนิดหนึ่งว่าทำไมถึงอยากจะมาปลูก
โอ้ต้นไม้ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีเลยล่ะ มันต้องอนุรักษ์แล้วก็มันสดชื่น อยู่บ้านไหนที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้สีเขียว จะมีความสุขมาก ก้มหน้าอยู่ลงดินลงเห็นต้นไม้นั่งพักนอนได้ใต้ต้นไม้สบาย ต้องหนึ่งก็รณรงค์พวกไอ้นี่แหละเนาะสิ่งแวดล้อมอ่ะ กรีนอ่ะสีเขียวอ่ะ ทีนี้นี่พยายามจะปลูกให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ใช่ปลูกตัวเองก็ได้ปลูกที่ไหนก็ได้แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เกษียณอ่ะหลังเกษียณเกินมาเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย ไม่ต้องไปปลูกหลังเกษียณไม่มีแรงหรอก ทำไปตั้งแต่ตอนนี้แหละเนาะ
ครับ
ก็ช่วยๆกันปลูกต้นไม้ขอบคุณครับ
ครับผม